เบื้องหลังภารกิจลับไทยทัพฟ้าเสริมแกร่งแนวรบทุกมิติปิดจ๊อบเร็วเขมรสิ้นฤทธิ์ค่ะ สถานการณ์ชายแดนในขณะนี้เริ่มคลี่คลายความตึงเครียดลง โดยผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทั้งสามพื้นที่เห็นชอบร่วมกันให้หยุดยิง ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังระหว่างรอการประชุม จี บี ซี ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ โดยพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกทบค่ะเปิดเผยผลการประชุมหารือของผู้บังคับบัญชาหน่วยทหารในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาที่จัดขึ้นในวันนี้ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมเมื่อเวลา สิบนาฬิกาทั้งสามพื้นที่ดังนี้ การประชุมหารือระหว่างกองทัพภาคที่หนึ่งกับภูมิภาคทหารที่ห้าฝ่ายกัมพูชาจัดขึ้นที่จุดผ่านแดนถาวรคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนำโดยแม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบในการให้งดเคลื่อนไหวกำลังเพื่อหลีกเลี่ยงความหวาดระแวงระหว่างรอผลการประชุม จี บี ซี ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ การประชุมหารือระหว่างกองทัพภาคที่สองกับภูมิภาคทหารที่สี่ฝ่ายกัมพูชาจัดขึ้นที่จุดผ่านแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นำโดยแม่ทัพภาคที่สองซึ่งมีประเด็นในการหารือได้แก่การยุติการยิงโดยทันทีการห้ามใช้กำลังหรืออาวุธต่อประชาชนการงดเสริมกำลังและห้ามเคลื่อนย้ายกำลังในลักษณะที่อาจสร้างความเข้าใจผิดตลอดจนการอำนวยความสะดวกในการส่งกลับผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตจากเหตุปะทะซึ่งทั้งสองฝ่ายได้เห็นชอบร่วมกันพร้อมจัดตั้งชุดประสานงานระดับพื้นที่เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าและป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำการประชุมหารือระหว่างกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดกับภูมิภาคทหารที่สามฝ่ายกัมพูชาที่จัดการประชุมผ่านระบบออนไลน์นำโดยผู้บัญชาการกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดมีผลสรุปการประชุมที่เป็นไปในแนวทางเดียวกันกับในพื้นที่ของกองทัพภาคที่หนึ่ง นอกจากนี้โฆษกทบยังได้กล่าวอีกว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนล่าสุดตั้งแต่ก่อนช่วงการประชุมทั้งสามพื้นที่ได้มีการหยุดยิงตลอดแนวเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งพระเอกที่ช่วยสู้รบในครั้งนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Lightning and Andaman Shark ค่ะพระเอกกลางเวหาในยุทธการยุทธบดินทร์ศึกเขมรกองทัพอากาศไทยส่งฝูงบิน F สิบหก และ Gripen เข้าสนับสนุนภารกิจภาคพื้นในลักษณะการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของไทยอย่างแม่นยำในการทำลายคลังอาวุธและศูนย์ควบคุมการรบของฝ่ายตรงข้ามพร้อมปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืนโดยประเมินผลด้วยระบบข่าวกรองและเทคโนโลยีที่ทันสมัยสนับสนุนกองทัพบกอย่างต่อเนื่องระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมในสถานการณ์การตึงเครียดบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติลดความเสี่ยงต่อพลเรือนและสร้างเงื่อนไขเชิงยุทธศาสตร์ที่เอื้อต่อการเจรจาสันติภาพ ซึ่งโฆษกกองทัพอากาศนะคะก็เปิดเผยว่าภายใต้แผนยุทธการร่วมกองทัพอากาศได้จัดกำลังทางอากาศจากฝูงบิน F สิบหก และ Gripen เข้าสนับสนุนภารกิจภาคพื้นในลักษณะการโจมตีเป้าหมายทางทหารที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของไทยอย่างแม่นยำโดยเฉพาะการทำลายคลังอาวุธและศูนย์ควบคุมการรบของฝ่ายตรงข้ามพร้อมปฏิบัติการทั้งกลางวันและกลางคืนโดยประเมินผลด้วยระบบข่าวกรองและเทคโนโลยีที่ทันสมัย การใช้กำลังทางอากาศของไทยดำเนินไปอย่างถูกต้องตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ โดยอาศัยสิทธิในการป้องกันตนเองตามมาตรา ห้าสิบเอ็ด ของกฎบัตรสหประชาชาติ และยึดหลักความได้สัดส่วนความจำเป็น และการแยกแยะเป้าหมายทางทหารจากพลเรือนอย่างชัดเจนภารกิจในครั้งนี้เกิดจากการเตรียมความพร้อมอย่างเป็นระบบทั้งด้านการฝึกการบูรณาการระบบบัญชาการและควบคุมร่วม และการเชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพอากาศ เพื่อให้เกิดความแม่นยำในการตัดสินใจและลดความสูญเสีย กองทัพอากาศยังคงยึดมั่นในพันธกิจเพื่อความมั่นคงของชาติและขอขอบคุณประชาชนทุกภาคส่วนที่ให้ความเชื่อมั่นและสนับสนุนภารกิจของทหารอากาศไทยในห้วงเวลาสำคัญนี้ค่ะ